Too shabby.
ไมอามี่ดอลฟินส์ครับฤดูกาลที่แล้วชนะ เก้า แพ้ แปด พลาดเพลย์ออฟนะ
Miami Dolphins game over five hundred last year.
ครับ แล้วก็เปลี่ยน หัวหน้าโค้ช เช่นกันนะครับ
Crazy offseason brings with it big time expectations.
เปลี่ยนมา เป็นไมค์แม็กแดเนียลนะครับ หวังเอามาช่วยทัวทโกไวโลอานี่แหละครับ
แล้วแบรนด์ฟอเรสไปไม่ไปเปล่า ทิ้งระเบิดไว้ด้วย
Offense is expected to take a major leap.
นะครับ ไปแฉทีมแล้วทำให้สตีเฟน
Last year's group, twenty-second in points per game, twenty-fifth in yards per game.
รอสเนี่ยโดนปรับและทีมก็โดนยึด สิทธิ์ draft ด้วย เสียชื่อเลยนะ
ทีมบุกไม่ดีครับ ก็เลยต้องเอาโค้ชที่ถนัดเกม บุกเข้ามา
All kinds of changes made to the offensive lineup. DeVante Parker gone.
แอบไป คุยกับทอมเบรดี้นะครับแอบไปคุยกับชอนเพ
อืม
ตันอยากได้มา
The cat replacing him is expected to be
ร่วมงานกันไม่ได้ใคร สักคนนะ และโดนปรับโดนตัดสิทธิ์ draft ด้วย ได้คนนี้มาพอช่วยได้ไหมครับไทรีคฮิล
Tyreek Hill bringing his talents to South Beach.
ก็
You know the book on him.
ไม่ สามารถต่อสัญญากับ ชีฟได้ครับชีฟก็
Speedy A F.
เลยเปิด
Speedy as Frank the Tank streaking through the quad.
ให้เทรดไม่ทันไรเลยครับ ดอลฟินยื่นมาให้ครับก็เลยย้ายมาอยู่กับดอลฟินส์
Tyreek Hill goes in motion, pointing out Buffalo defenders.
ทำไมจะไม่เอาล่ะครับแม่
He almost took a shotgun snap.
แทบจะเทหมดหน้าตักเลยนะครับ
แล้วก็ต่อสัญญาให้
Question is, how often will we be talking about the Tua to Tyreek deep connection?
ปีหนึ่งรับ สามสิบล้าน เหรียญนะครับ เป็นปีก ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในลีก
แต่ว่าคนนี้จะขว้างให้ได้หรือเปล่าครับทัวร์ทโกไวลาอาปีที่แล้ว สิบหก ทัชดาวน์ สิบ อินเตอร์เซป มีคำถามเรื่องพลังแขนนะครับ
Tua Tagovailoa.
เขาแซวกันว่าทัวร์ทโกไวลาอาวิ่งหลุดไปแล้ว
Wow.
แต่ต้องหยุดรอรับบอลนี่แหละครับ
In twenty twenty-one, Tagovailoa completed ten of twenty-four passes that traveled twenty plus air yards.
นี่ครับ ปัญหาคือขว้าง ยาวเนี่ย
That's a forty percent completion rate, tied for fifth best in the N F L.
คือ เปอร์เซ็นต์ถือว่า โอเค แ ต่ว่าความแม่นยำอะไรต่างๆ ต้องดูอีกทีครับ เรตติ้งการขว้างก็ถือว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง นี่
Also has the Penguin, Jaylen Waddle, shined in his rookie year.
พอ ใช้ได้
จีเลนวอเดอร์ครับ ปีที่แล้วปี rookie สอบผ่านนะครับ หนึ่งพันสิบห้า หลา รับเกินร้อยครั้งด้วยนะ
They picked up Cedric Wilson, who makes a great three.
ครับ แล้วยังไม่หนำใจครับ ไปเอาเซดริกวิลสันมาจากคาวบอยส์อีกอ่ะ
And don't forget Mike Gesicki at tight end.
ถือว่าเป็นปีกเบอร์ สามเบอร์สี่ที่ผลงานดีเลยนะ
Tua will not lack options.
ครับ
ปีกในก็ตัวดังครับไมค์เกซิกกี้
ยังต่อสัญญาไม่ได้ครับกิเซกี้นี่
So cue him up some Queen slash David Bowie. He's gonna be under some pressure to prove he can be that guy, pal.
ดูแล้ว อาวุธเยอะครับ ทัวทโกไวโล อา
And how much pressure he faces may in fact be the deciding factor when it comes to Tua making up ground.
แต่ทีนี้ ปัญหานี่ คือเวลาโดนกดดันแล้วครับขว้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Under pressure, his rating was in the fifties, three T Ds, five I N Ts.
คือเป็นสถิติที่อาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับตัวเขาเองเพราะว่าเวลา quarterback โดนกดดันก็ขว้างไม่ดีอยู่แล้วล่ะครับ
เนี่ยครับ สาม touchdown ห้า intercept นะ
He was under pressure quite a bit.
ครับ แล้ว โดนกดดัน
Miami finished middle of the pack in sacks allowed.
เยอะด้วยนะครับเนี่ย
They didn't fare great in allowing pressure either. They were dead last in P F F's O-line ranking.
แนวไม่ดี อาจจะต้องให้เกมวิ่งช่วยบ้างนะครับดูครับแนวนี่อันดับบ๊วยของลีกเลย ฮะ
So go get yourself one of the best tackles in the game, Terron Armstead, and bring in former Cowboy Connor Williams to play guard.
ก็ไปเอา เทอรอนอาร์มสเตดมาช่วย แล้วก็ คอนเนอร์วิลเลียม
That has to make their passing game better.
ส์นะครับ
And their rush attack. Only one team was less efficient on the ground in twenty twenty-one.
เกมวิ่ง ปีที่แล้วก็เข้าขั้นเลวร้ายนะครับ
I'll try it again. Brown hit hard. He got
อยู่สามอันดับสุดท้ายของลีกเลยนะ
So spend some more dough, bring in Chase Edmonds, missed some games and only averaged nine carries
ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ ครับที่ดอลฟินจะ ไปหาตัววิ่งมาใหม่เพียบเลยนะ ครับเชสเอสมอนครับมาจากคาร์ดินาล
but over five an attempt. He's very much what you'd consider an X factor.
ราฮีโมส เติร์ดนะครับมาจาก โฟร์ตี้ไนเนอร์ส
Here they snap it.
จริงๆเอาโซนี่มิเชลมาด้วยนะครับแต่ว่าเพิ่งจะปล่อยทิ้งไป
First touchdown of the season.
They also picked up Raheem Mostert and Sony Michel, the offense with plenty of solid options in the back.
มิเชลครับ มอสเติร์ดนี่ก็ปีที่ แล้ว
So lots of changes on the offensive side.
ลงเล่นไปครึ่งเกมเจ็บทั้ง ฤดูกาลนะครับ
The exact opposite is true of their defense.
ก็ต้องดูว่า
If continuity matters, the Miami D gets an A plus.
สุขภาพจะเป็นยังไง ปัญหาสำคัญ ของมอสเติร์ดเลย
Pretty much the same lineup as last year.
ไปดูทีมรับกันบ้างครับ
They didn't post what you'd call dominant stats in the big three categories.
ไม่ค่อยมีการ เปลี่ยนแปลง เยอะเท่าไหร่
sixteenth in points per game allowed, fifteenth in yards per game allowed, twentieth on third down.
แล้วครับทีม รับ อยู่ตรงกลางๆ ของเอ็น เอฟ แอล นะครับ
Gonna throw the ball here near side.
แต้มต่อเกมระยะต่อเกมไม่หวือหวาอะไร
I mean, he's got seven receptions for a hundred sixty-three yards.
Part of the problem was their own offense turning the ball over a lot,
ปัญหาคือทีมบุกเนี่ยเสีย
but the defense itself tied for eighth most takeaway.
turnover เยอะไป ทำให้ ทีมรับเนี่ยต้องรับบทหนักนะครับ
แต่จริงๆทีมรับดอลฟินก็สร้าง turnover ได้ดีนะครับอยู่อันดับแปด
Pick. He threw a pick. They're gonna give him the pick. Taylor didn't throw it out of bounds on the way.
Oh, he's gonna give it to him.
They also had one of the best pass rushes in the game, third in pressure percentage, first in Q B hits, tied for the fifth most sacks.
Pass rush น่ะถือว่าดีครับ
The price is wrong, Billy.
กดดัน quarterback เป็นอันดับสามเลยนะครับ แล้วก็ sack เนี่ยอันดับห้า
I I know. You got fined this week, didn't
ก็เป็นผลงานของ Brian Flores นะครับในเกมรับ
you? Fat boy. What's it, seven fifty a pound?
The heat they applied translated into good numbers against the pass, too. Sub ninety rating allowed, fifth lowest completion percentage.
พอกดดัน quarterback ดีนี่ก็ เกมป้องกันการขว้างก็เลยดีตามนะครับ
Dolphins got it. It's Xavier Howard. Watkins fumbled after the catch.
มีบางเกมนี่ Zero Blitz คือ Blitz แบบที่ไม่มีใครเฝ้าหลังบ้านเนี่ยบ่อยมากครับทีมรับของ Dolphins
มี เอ็กเซเว่น ฮาวเวิร์ดนะ ครับเป็นตัวคุมปีกตัวดังครับ
And four point four yards per carry allowed on the ground. Rush defense could be better.
ต้อง หยุดวิ่งดีกว่านี้ครับ ถ้าจะปรับปรุงตรงไหนนะครับ
อยู่ในกลุ่มกลางๆนะครับ
ยัด ครับ
But they're basically running it back on D. They'd love to get at least repeat performances from a number of
ก็ถือว่าทีมรับ
guys. Emmanuel Ogbah, nine sacks, eleven plus pressure percentage.
แทบจะไม่เปลี่ยนแปลง เยอะครับ เอมานูเอล ออกบ้าปีที่แล้วเก้า sack อัด quarterback ไปยี่สิบสี่ครั้ง
Anything over ten is great.
อัดหลังแนวอีก เก้า ครั้ง
Never had a chance. Emmanuel Ogbah.
Jaelan Phillips, pressure percentage also over eleven, eight point five sacks in his first year in the show.
เจเลนฟิลิปส์ก็ถือว่าได้ sack เยอะเหมือนกันครับ แปด sack ครึ่ง
Rookie comes in on him, gets his first full sack.
เปอร์เซ็นต์ pressure rate ก็ถือว่าสูงนะครับ
Christian Wilkins, what a season. eighty-nine tackles, got home four and a half times from the middle of the trenches.
คริสเตียนวิลกินส์ครับปีที่แล้วฟอร์มดีมากเลยนะครับ
Carr
Defensive Tackle ฮะ
steps up
แปดสิบเก้า Tackle
crushed on the play by Christian Wilkins.
Defensive tackle ที่ แปดสิบเก้า tackle นี่ไม่ธรรมดา
เยอะมาก ตัวเลขนึกว่าเป็น middle linebacker นะ
Back at the twenty-five, they
ส่วนเจโรมเบเกอร์ก็ ห้า sack ครึ่งครับ
It's just a bull rush by Jerome Baker, fifty-five.
อัด quarterback ได้เยอะด้วย
He's coming right in on the tailback.
tackle หลังแนวก็เยอะ
Their ferocious pass rush made it easier on their D Bs. Xavier Howard, the star back there, gave him a fat pay raise, and he didn't disappoint.
กดดันดีตัวคุมปีกก็ชีวิตง่ายแหละครับ
Plenty of time, and is airing it out deep.
ฮาวเวิร์ดปีที่แล้วก็ ห้า intercept นะ
Ingram is back there in double coverage, and it's a Dolphin takeaway.
ฮะ ขว้างใส่เขานี่เปอร์เซ็นต์รับได้รับไม่ได้นี่ครึ่งครึ่งนะฮะ
They're going to rule it as an interception by Xavier Howard.
Slot corner Nik Needham held Q Bs to a rating in the seventies.
นิกนีเดมครับ นี่เป็น slot corner นะครับ ก็ช่วยทีมได้ดีเช่นกัน
tackle เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าตัว slot corner นี่ก็อยู่ใกล้กับ แนววาง
Byron Jones needs to bounce back.
ลูกนะฮะ
His rating allowed mid nineties.
ไบรอนโจนส์ปีนี้ก็มีปัญหาการ
Their safeties didn't play the pass great either.
บาดเจ็บนะครับ ต้องจับตา
Free safety Jevon Holland's rating allowed depends on who you listen to.
มอง
P F F was cool with him, but Pro Football Reference said his rating against was in the triple digits as well.
เจวอนฮอลแลนด์ เสียเรตติ้งเยอะ ไปหน่อยครับ เสีย touchdown เยอะด้วย สี่ touchdown
Highest yards per completion allowed and yards per target given up on the team. Baker is the only one who had more tackles on the team than Wilkins. He, Andrew Van Ginkel, Elandon Roberts
เนี่ยเป็นสถิติ
อ๋อ
manned the second
ที่แปลกมากนะครับ
ใช่ครับ
level for them. They can't let a D B show them up like that again.
Defensive Tackle Tackle มากที่สุด อันดับสองของทีมนะ
ปกติพวกนี้ต้องเป็น linebacker หรือ safety นะครับกลายเป็น
ครับ
defensive tackle แทน
Why y'all always worried about my mama? Y'all know she here. Where she at?
แต่กลับ หยุดวิ่งไม่ดี
New head coach Mike
อืม
น่าสนใจ
McDaniels is set up better than most first-year coaches.
นะ
Their draft didn't include any first-rounders or obvious impact players for this year.
เป็นยังไงครับ
They improved by opening up their wallets and making some deals.
ด อลฟิน ส์ปีนี้
Let's hit their schedule. Standard splits in the division with Buffalo and New England, but get the broom out for the Jets.
ก็ในกลุ่มก็สามสาม นะครับ
Four games they should win if they're ready for prime time.
นี่เขาให้ ชนะบิลส์ได้ เกมหนึ่งด้วยนะ ครับเนี่ย
ในช่วงกลางฤดูกาลก็ถือว่าผลงานน่าจะดีครับ Lions Bears Browns Texans ไม่หนัก
Detroit, Chicago, Cleveland, Houston. They're good enough to take Pittsburgh, but not San Francisco. Baltimore, Cincinnati, Minnesota, Chargers, Green Bay.
ก็จะไปโดน forty-niners อัดนะครับ แล้ว ก็ช่วงต้นฤดูกาลนี้อาจจะแพ้
One win from that group,
สามเกมติดด้วยฮะ
bringing their total to eleven Wins. That would have South Beach in a mini frenzy.
ก็ สิบเอ็ดหกครับ ถือว่า
If Tua isn't the guy and he's the key, they get swept by the
ใช้ได้ เหมือนกันสิบเอ็ดหก นี่น่าจะ เข้าเพลย์ออฟแล้วครับ
ใช่ครับ
Bills, lose to Pittsburgh, and lose all five of the tougher games.
อย่างแย่ครับก็ น่าจะชนะแปดแพ้
The floor then is eight wins.
เก้า
อย่างดีจะชนะถึง
Ceiling, Tua's the man.
สิบสามไหมไม่ถึงครับ สิบ สองห้า
Tyreek is hauling in bombs. Offense is elite. Sweep the Patriots, take out the Niners. thirteen wins. That's as high as we can go.